ตัวนี้ค่ะบูสเตอร์แล้วก็โปรทีนะคะฉีดตั้งแต่เราลงพริกได้หลังหลังปลูกพริกได้สิบวันก็ฉีดแบบนี้ค่ะชุดอาทิตย์ละครั้งนะคะบางคนก็จะฉีดเอ่อสิบห้าวันครั้งก็ได้ค่ะแล้วแต่คนขยันนะคะพริกก็จะได้สวยแบบนี้ค่ะชุดนี้หนึ่งพันสองร้อยบาทใช้ได้เกินคุ้มเกินราคาค่ะ